วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักนะคะ KURIA Smart IoT ค่ะ อันนี้เป็นปลั๊กนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีเซตกันนะคะของปลั๊กใช้ง่ายค่ะ ตั้งเวลาปิดเปิดอุปกรณ์ได้ด้วยนะคะ ไปเสียบกับปลั๊กนี่นะคะ เป็น3ขานะคะ เพราะฉะนั้นปลั๊กก็จะต้องเป็น3ขา หรือว่าไปซื้อตัวแปลงนะคะ อันนี้ประตูค่ะ สามารถไปปิดประตูนะคะ แล้วก็เปิดแยกก็จะแจ้งเตือนมานะคะ อันนี้สวิตช์ไฟนะคะ ไปแก้สวิตช์ไฟเท่านั้นเอง ส่วนอันนี้เป็นกลิ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้จะสอนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ปลั๊กนะคะ ใช้ดีมาก อันนี้ราคาเดี๋ยวนะคะ 395 บาทเท่านั้นเองนะคะ เซ็ตได้ง่ายค่ะ ใช้กับ Wi-Fi แค่ที่บ้านมี Wi-Fi ก็สามารถใช้ทั้งหมดได้แล้วนะคะ แล้วก็ add ได้ทีละอันทีละอันเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะคะ ว่าวิธี add ใส่นั้นเป็นอย่างไร ที่เซตนะคะ KURIA IoT Plug ตัวนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ power อันนี้เราก็เสียบปลั๊กก่อนได้เลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันชื่อ Smartlife ค่ะ กดบวกบนขวานะคะ แต่อันดับแรกต้องไปเช็คก่อนนะคะว่ามือถือเรานั้นเกาะ Wi-Fi อยู่หรือเปล่านะคะ Wi-Fi นั้นต้องเป็น 2.4G นะคะ กดบนขวาค่ะ เลือกนะคะ เต้ารับไฟฟ้าหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ socket นะคะ อันแรกเลยค่ะ วิศวกรรมไฟฟ้าด้านบนนะคะ กดตัว Wi-Fi ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ Wi-Fi ของเรานั้นนะคะ เป็น 2.4 หรือเปล่า ตอนนี้เกาะที่ 2.4 มันก็จะหาเจอโดยอัตโนมัติใส่รหัส Wi-Fi เข้าไปค่ะ กด next เลยนะคะ มันจะถามว่านะคะ อุปกรณ์นั้นมีไฟกระพริบอยู่หรือเปล่านะคะ ที่เราเห็นค่ะของเรายังไม่มีไฟกระพริบ วิธีการคือกดนะคะ ตรง power นะคะ 10 วินาทีค่ะนะคะ กด power 10 วินาทีจนกว่าจะมีไฟนะคะ เห็นไหมคะ มีไฟขึ้นมา กระพริบถี่ๆปล่อยนะคะ กด next ค่ะ มีไฟกระพริบแล้วนะคะ แล้วมันก็จะให้กดค้างอีก 5 วินาที จนกว่าไฟมันจะบิ้งบิ้งบิ้งอย่างที่มันบอก นะคะ กระพริบถี่ๆมาแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้กด next ค่ะ นะคะ อันนี้กดเลยค่ะ ว่าเรากดปุ่ม reset แล้วเราทำตามขั้นตอนของเขาเรียบร้อยแล้ว มีไฟกระพริบแล้วนะคะ next ค่ะ ทีนี้มันจะสแกนหาค่ะ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานค่ะ จะสังเกตว่าไฟเห็นไหมคะ ไฟจะเริ่มเป็นสีฟ้าหยุดมาแล้วนะคะ ส้มหยุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ไฟหยุดนะคะ ทีนี้นะคะก็จะขึ้น KURIA Smart Plug 2 ขึ้นมานะคะ เป็นการเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ปลั๊กอันนี้อยู่ที่ไหนเราอาจจะสามารถไปแก้อุปกรณ์ได้กดตรงดินสอนะคะ สามารถแก้ไขได้นะคะ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ สามารถใช้งานได้นะคะ ในการใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะไปกดปิดเปิดนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ปิดขึ้นมานะคะ ไฟที่ตรงปลั๊กก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ถ้า power on ก็จะเป็นสีชมพูสวยงามนะคะ แบบนี้เลย power off ได้ แล้วก็นะคะที่สำคัญยังสามารถตั้งเป็นเวลาได้ timer นะคะ เข้าไปตั้ง นับถอยหลัง หรือนะคะจะเป็นตั้งเวลาที่เราเปิดปิดประจำเลยค่ะ schedule สามารถที่จะ add เข้าไปได้นะคะ เปิดปิดเป็นเวลากี่โมงกี่โมง อย่างเช่นกระติกน้ำร้อนเราอยากให้เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงของทุกๆวันนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ นะคะ เลือกไปได้เลย โอเค ใช้ง่ายค่ะนะคะ เสียบกับอะไรนะคะ อันนั้นก็สามารถ control ได้จากมือถือจากแอปพลิเคชัน อยู่ที่ไหนก็สามารถ control ได้ค่ะ
KURIA ไม่ได้มีแค่ปลั๊กอย่างเดียวนะคะ ยังมีนี่เลยค่ะ สวิตช์ไฟ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย เทคโนโลยีกล้องอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้านล่างนี้นะคะ